เอาเลยครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม ARK Survival Evolved แล้วนะครับ วันนี้ก็จะเปิดตัวธรรมดาแบบเดิมไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวธรรมดากระจอกกระจอกนะครับวันนี้เราได้อยู่กับเทพนะครับผู้ไร้ความเมตตาไร้ซึ่งความปราณีนะครับผมเขาคนนั้นก็คือ Bionic Giga ผมเชื่อว่าตอนนี้นะครับน้องๆหลายๆคนนะครับน่าจะตื่นตาตื่นใจนะครับกับสิ่งที่ได้เห็นนะครับตอนเปิดคลิปไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ได้เวลานะครับไปพบเจอกับไบโอนิคกีก้ากันแล้วนะครับผม เขาก็อยู่บริเวณยอดเขาทางด้านนี้เลยครับ เราจะเรียกมาเปิดตัวแบบธรรมดาไม่ได้ครับเพราะว่าเป็นตัวที่แบบว่ารู้สึกว่าอลังการมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสีสันนะครับลวดลายถูกใจกันเลยทีเดียวครับผม ตัวเก่ามันค่อนข้างจะมีปัญหานะครับเวลาเราขึ้นไปขี่แล้วมันแบบว่าตัวใหญ่เกินไปครับผมก็เลยไม่ชอบครับ เอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปหาเขากันเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกระโดดลงมาหรือยังแต่คิดว่าน่าจะยังมั้ง ขึ้นไปเลยดีกว่า จะโหดสมกับหน้าตาที่เราทุกคนได้เห็นหรือเปล่านั่นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ขึ้นไปเลย ขึ้นยากนิดนึง ทำไมต้องเอาไปไว้ด้านบนแหมตัวแบบโหดๆแบบนี้จะเอาไว้ข้างล่างได้ยังไงครับ เขาอุตส่าห์แบบว่าทำมาซะอลังการขนาดนี้ครับผม ซึ่งเราจะเอามาไว้ด้านล่างไม่ได้การที่จะได้ขี่ต้องขึ้นไปแบบลำบากนิดนึงครับ อยู่ตรงไหนได้ยินเสียงอยู่นี่น่าจะอยู่แถวๆนี้มั้งกระโดดขึ้นไปก่อนครับผม ตัวเทพๆเราต้องแบบว่าทำอะไรยากๆหน่อยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มาขี่ง่ายๆครับ มันไม่ใช่สไตล์ผมเลย ขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆ จะขึ้นถึงหรือเปล่าเนี่ย ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมเหมือนด้านนี้จะขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางนิดนึง ลำบากเหลือเกินกว่าจะขึ้นมาได้ ขึ้นทางนี้ได้ไหมทางนี้ไม่ได้ครับ ขึ้นตรงนี้ได้อยู่โอเคครับใกล้จะถึงแล้วครับอีกนิดเดียวครับผม อีกนิดเดียวก็จะได้ขี่กันแล้ว เฮ้ยด้านบนนั้นอะไรอ๋อ airdrop โอเคจากตรงนี้ขึ้นทางไหนต่อวะเนี่ย ขึ้นยากนิดนึงครับ ทางนี้เหมือนจะได้นี่ขึ้นทางนี้แล้วกัน โอเคเจอทางขึ้นแล้วนะครับ ตอนลงลงง่ายแต่ขึ้นขึ้นยากเหลือเกิน ขึ้นมาแล้ว อีกนิดเดียวเราก็จะได้ขี่นะครับไบโอนิคกีก้ากันแล้วชื่อของมันก็คือกีก้าก็อตนะครับอ่าเป็นชื่อที่ผมตั้งเองนะครับ ใครสะดวกจะตั้งชื่ออะไรก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมชอบชื่อนี้ ขึ้นมาแล้วครับกำลังจะได้ขี่แล้วเดี๋ยวลำบากนิดนึง โอเคขึ้นขี่กันเลยครับนี่เลยหน้าตาแบบเต็มๆชัดๆนะครับ ผมจะหมุนมุมกล้องให้ดูสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผม รู้สึกว่าเวลามันสะท้อนกับแสงแดดมันจะมีความแวววาวนิดนึงนะครับ โอเคทีนี้ก็ได้เวลานะครับลงไปประกาศศักดากันแล้วครับผม ตัวที่อยู่ด้านล่างก็เตรียมตัวตายกันได้เลยครับ ตกเหวไม่เป็นอะไรนะครับสบายๆชิวๆครับผม ไอเสือด้านหน้ามีสองตัวใช่ไหมกัดไปหนึ่งทีตายไหมไม่ตายครับ โอ้โหกัดสองสามทีนะครับกว่าเสือเลยว่า สองพัน กว่าจะตาย คิดว่า damage มาเดิมๆน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ครับ เสือ badass มีเกือบทุกธาตุเลยนะเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกว่าจะมีธาตุหินนะครับธาตุไฟแล้วก็ธาตุพิษกระจุยกันไปหมด แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวอันดับแรกก็จะขออัพน้ำหนักไปก่อนแล้วกันครับน้ำหนักน้อยไปทำให้เดินช้าครับผม น้ำหนักตอนนี้อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสอง นะครับ แล้วก็ speed ต้องการที่ สองร้อย ครับ โอเคตอนนี้ speed อยู่ที่ สองร้อยสี่ นะครับโอ้โห ไวขึ้นแบบผิดหูผิดตานะครับเอาละครับทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage ให้กับเจ้าไบโอนิคกีก้ากันแล้วนะครับ กัดไปครับ damage เดิมๆนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยสามสิบเก้า นะครับผมเรียกได้ว่าเบาแบบสุดๆเลยนะครับเบายิ่งกว่าอัลฟาเจแกโนโซลัสอีกแต่ทำไมหน้าตามันดูโหดจังก็ไม่รู้โอ้โหหน้าตาดูโหดเกินไปไหม ทีนี้ก็จะมาลองอัพค่าพลังดูก่อนนะครับว่ามันจะโหดขึ้นหรือเปล่าครับ อัพไปหนึ่งครั้งนะครับ ขึ้นเป็นสองเท่านะครับจากหกร้อยนะครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ครับผม หนึ่งพันแปดร้อย damage จะขึ้นเยอะหรือเปล่าลองดูกันครับ จัดไปครับ damage ก็เหมือนกับว่ามันคูณสองมานะครับไม่เยอะขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหตัวนี้หน้าตาซะโหดเลย damage โคตรเบาเลยครับผม ไม่ได้โหดเหมือนหน้าตาเลย ผมว่าไอ้ตัวเก่าโหดกว่าเยอะเลยครับที่เราเคยเล่นตัวนั้น damage มาเดิมๆเนี่ยขั้นแรกอยู่ที่หมื่นกว่าเลยนะสุดยอดเลยครับผม เอาเป็นว่าอย่าไปซีเรียสกับ damage เลยครับเรามาเก็บเวลกันดีกว่าจัดไปกัดไปตาย แต่บอกได้เลยว่าขี่มันครับเนื่องจากว่ามันมี speed ที่ค่อนข้างจะไวนะครับผม กัดไปกัดให้แหลกคำรามนิดนึง คำรามก่อนเตรียมตัวตาย อุ้ยกระเด็นมามาเลยกัดไปกัดรัวๆไปกัดรัวๆไปจัดการเรียบร้อยครับ ตายแบบง่ายดาย damage แค่หลักประมาณ แปดเก้าพัน แต่ว่ากัดดิโพโดคัสนะครับไม่กี่ทีครับผมใช้ได้เลยครับ เราจะเริ่มเก็บเลเวลนะครับให้ตันให้ไวที่สุดครับผม เดินหน้ากัดแหลกฆ่าเรียบ No mercy อยู่แล้วครับวันนี้กระจุยไปหูยนกจิ๋วกระเด็นไปนู่นเลยครับ home run เลยแกลีมิมัสต่อตายเดี๋ยวไปด้านนู้นต่อเลยนะครับด้านนู้นมีทีเล็กไฟอยู่นะครับผมเจอกับพี่หน่อยน้องเจอกับพี่หน่อยเข้ามาเลย กัดรัวๆไปกัดรัวๆไป ตายไหมกระจุยไปครับ ประมาณ สี่ห้า ทีนะครับผม เลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับดูไม่ทันครับผมจัดไป ไอ้เทเลเบิร์ดธาตุพิษตัวนี้เดี๋ยวจะปล่อยไว้ก่อนก็แล้วกันครับ สีสันมันสวยโดนใจดี เราไปด้านนู้นกันต่อดีกว่า นี่ไงคอยาวนี่ไง อยากแดกคอยาวมานานแล้วเข้าไป กลับตัวแป๊บหนึ่งกัดไปทีเดียวตายเลเวลแค่หนึ่งร้อยครับตายง่ายหน่อย เราต้องทดสอบกับตัวเลเวล หนึ่งหมื่น นะครับ สองหมื่น อะไรประมาณนี้เฮ้ยด้านนู้นสไปโนน้ำแข็งครับ รอบนี้ไม่มีละเว้นแน่นอน อยากจะข้ามมาตั้งนานแล้วกัดไปกัดไปมาตายไหมเรียบร้อยครับ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูเลเวลเราดีกว่านะครับว่าตันหรือยังครับผม ตอนนี้นะครับหลังจากที่กัดไปสักพักหนึ่งนะครับเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ รู้สึกว่าจะมีอโลซอรัสมาด้วยนี่หว่า เดี๋ยวเราจะ test damage นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย กับพวกแก๊งอโลซอรัสตรงนี้นะครับ กัดไปมากัดไป รู้สึกว่าจะกัดประมาณ สองสาม ทีนะครับตายครับผม ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ ตามด้วยดิโพโดคัสต่อเลยครับ เวลามันตีมันทำให้เรากระเด็นนี่แหละที่ผมไม่ชอบนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลานะครับมาอัพ damage กันแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะอัด damage รัวๆไปเลยครับ เลือดเดิมๆอยู่ที่ สี่แสนนะครับ สามพันสามร้อย เดี๋ยวจะอัดไปอีกนะครับผม เลือดต้องการที่ สิบ ล้านครับ โอเค เลือดตอนนี้อยู่ที่ สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อย นะครับ ที่เหลือ damage ไปเลย แล้วก็ stamina สัก สี่พัน แล้วกัน โอเค กดเกินไปนิดนึงครับ กลายเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ที่เหลือเป็น damage ไป damage ของเราตอนนี้นะครับ มาตันอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสองร้อย นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแรงขนาดไหนครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราจะวิ่งนะครับ อาละวาดกลับไปนะครับ ไป test damage ที่บ้านเลยดีกว่าครับผม อย่าได้เสียเวลาครับ เราไม่มีเหนื่อยอยู่แล้วสบายๆ speed อยู่ในเกณฑ์โอเค ผมว่าไวนะครับพอสมควรเลยครับ น่าพึงพอใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าปกติเจแกโนโซลัสมันจะวิ่งช้าไง แต่ว่าไอตัวนี้ค่อนข้างจะไวมากครับผม วิ่งไปไล่แดกให้ทั่วเลยไป กีก้ากอสไป กัดไปเรียบร้อยกระจุยกระจายหมดครับ ง่ายดาย ทีนี้ก็ได้เวลามาทดสอบ damage ให้กับเจ้าไบโอนิคกีก้าแล้วนะครับ กัดไปครับ damage อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า นะครับ เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่โหดมากนะครับ เพราะว่าปกติผมจะ test ได้ประมาณ สองสาม ล้านนะครับผม ตัวนี้ก็ได้ดีไซน์ที่สวยงามนะครับ แต่ว่า damage อะไรพวกนี้ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ได้เลือดนะครับ เลือดเยอะพอสมควรเลย มันน่าจะได้เปรียบพวกเลือดมากกว่านะครับ ส่วน damage ก็พื้นๆไม่ได้แรงอะไรมากมายครับ เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาอาละวาดกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ไล่ขึ้นไปบริเวณป่าเรดวูดกันเลยครับ กัดไปกัดไปแต่ถามว่าเล่นมันไหมตอบได้เลยว่าเล่นมันมากครับ เพราะว่ามันมี speed ที่ไวสุดๆเลยครับผม ไวกว่าตัวที่เราเคยเล่นหลายๆตัวเลยอ่ะตัวเนี้ยโอเคเลยครับ มีมังกรด้วยจัดไป กัดไปโดนไหมไม่โดนครับ แสดงว่าการโจมตีไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะครับผม อีกสักทีเรียบร้อยครับ ขึ้นบนกันเลย อุ้ยตรงนี้มีเยอะเลยครับผม น่าจะได้กินกันแบบอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียว คอยาวกระจุยไป ทีนี้ก็มาอาละวาดด้านนี้กันต่อเลยนะผม อย่าให้เสียเวลาครับ วันนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มกันเลย เล่นมุมกล้องด้านหน้ากันบ้าง แดกไป แดกไป กัดให้เรียบ โอ้ย ตกน้ำครับ โอ้โห ขึ้นน้ำไม่ได้ครับผม อะไรวะตัวตั้งใหญ่ ปีนน้ำไม่ได้ แดกคาโน่ต่อเลยครับ เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นโดโดเล็กซี่อยู่แถวนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ด้านบนนี่หว่า โอเคเจอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะจับไว้นะครับ เพราะว่าผมอยากได้ตัวเมียครับ อยากจะเห็นลูกโดโดเล็กซี่เหมือนกันว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เข้ามาเลยเพื่อน เข้ามาเลยเพื่อน ยิงไปก่อนหนึ่งที ยิงไป มาทางนี้ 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 เดี๋ยวจะลองส่องกล้องดูนะครับว่าเป็นตัวเมียหรือเปล่าครับผมอยากจะได้ตัวเมีย passive ก่อน passive ก่อน โอเคดูกล้องแป๊บ กล้องจะมองเห็นหรือเปล่าวะเนี่ย ส่องกล้องก็มองไม่เห็นนะครับจำเป็นต้องแบบว่าลุ้นเอาแล้วกัน วัดดวงเอาครับนี่วัดดวงเอาดีกว่า ได้ไม่ได้ไม่รู้ลองดู ยิงไป ยิงไป ยังไม่สลบอีกเหรอ อัดเข้ารูตูดไปเลยไปอัดเข้ารูตูดไปเลยไป ล่วงไว้โอ้ยโคตรแรงครับ damage โคตรแรงมาก พลังพ่นไฟแน่โคตรแรงกว่าสุดๆเลยครับล่วงแล้วเรียบร้อยโอ้โหนึกว่าจะโหดตัวเมียไหมตัวเมียไหมขอให้เป็นตัวเมีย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  ตัวผู้โอ้โหบ้าไอ้ตัวผู้แล้วครับ ไม่ได้ตัวเมียแตกไปดิกัดไปตายไหมเรียบร้อยครับ เลเวล ห้าพันหกร้อยห้าสิบ ครับผม จำเป็นต้องฆ่ามันครับเพราะว่าวันก่อนเราก็ได้ตัวผู้ หรือว่ามันไม่มีตัวเมียก็ไม่รู้ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมผมเจอแต่ตัวผู้เนี่ยหลายตัวมากมายครับเป็นตัวผู้หมดเลยครับแตกไปแตกไปโอ้โหโคตรเยอะครับ เยอะสุดๆฆ่าให้แหลกไปเลยครับ วันนี้เป็นวันแห่งการทำลายล้างอยู่แล้ว เดินหน้าแดกไปเลยเดินหน้าแดกไปแตกไป นี่ถ้าเป็นพวกไอ้ดำนี่เราจะเห็นแบบมันตายชัดเจนมากนะครับชื่อแบบขึ้นรัวๆครับผม ยังไม่หมดเหรอกัดไปกัดไปมา ใช้มุมกล้องด้านหน้าบ้างครับ จะได้รู้สึกว่าเรามีอำนาจกัดไปเดินหน้าแดกไปแดกให้เรียบ โอ้โหเรียกได้ว่าเล่นตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าเราจะขี่มันแล้วก็รู้สึกว่ามันอย่างเดียวนะครับคนพากย์ก็ยังเหนื่อยด้วย <laughs> โอ้โห มีอาการรู้สึกว่าเหนื่อยอ่ะขี่มันใส่อารมณ์มากไปรู้สึกว่าทางด้านนี้จะมีบีเวอร์เพียบไปหมดเลยนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายครับแชมเปี้ยนซาโก้ก็อยู่เช่นกันครับผมเดินไล่แดกกันแบบไวใจอร่อยแน่นอนกีก้าเราครับกินไปเลยไปกินไปแดกไปแดกให้เรียบ ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับว่า damage ของเรา เก้าแสน กว่าๆนี่จะสู้กับตัวอะไรได้บ้างนะครับ คำรามนิดนึงคำรามนิดนึงเออนั่นแหละดีมากไม่ใช่ว่าเราจะฆ่าได้แต่ตัวที่อยู่บนบกนะครับนกเป็ดน้ำเราก็ฆ่าได้ครับผมกัดไปดิเรียบร้อยสบายๆโอ้โหแต่ลงน้ำนี่ช้ามากครับ สีในน้ำก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะครับถ้าว่ายน้ำก็เหมือนลูกหมาเวลาตกน้ำเลยโอ้ไปขึ้นด้านบนกันเลยครับกัดไปเรียบร้อยกระจุยไปครับเอาละครับรู้สึกว่าตอนนี้ด้านหน้าจะมีอินโดมินัสเล็กสีแดงนะครับได้เวลาทดสอบนะครับพลังโจมตีของเรากันแล้วว่าจะแรงหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันมีจุดสีเหลืองๆด้วยวะประหลาดประหลาดนะครับเป็นโรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย เป็นโรคหรือเปล่าฮะไม่ตายด้วยครับทีเดียวไม่ตายครับผมอีกสักทีกัดไปกัดไปกระจุยไปครับเรียบร้อยครับ ตอนแรกคิดว่าจะสู้ไม่ได้สรุปเลยก็คือสู้ได้ครับกัดไปประมาณ สามสี่ ทีครับได้อยู่ครับผม สรุปเลยก็คือว่าไอ้ตัวนี้นะครับมีข้อดีก็คือว่า speed ของมันนะครับค่อนข้างจะไวแล้วก็ตกเหวนะครับไม่เสียเลือดครับ อันนี้เป็นข้อดีแบบสุดๆเลยเพราะว่าปกติพวกไจแกโนซอรัสนะครับจุดอ่อนมันก็คือว่ามันขี้โกรธนั่นเองเฮ้ยด้านหน้ามีอีกหนึ่งตัวนี่หว่าสีขาวครับกัดไปครับกัดไปกัดไปมันหายตัวไปไหนแล้ววะโอ้ยไปโผล่ด้านหลังนี่หว่า วนกลับไปฆ่ามันเดี๋ยวคำรามขู่มันซะก่อน ขู่ไปสักรอบนึงเป็นไงกลัวไหมไม่กลัวเหรอมีกัดสู้ด้วยกัดสู้เหรอกัดไปดิแลกกันมาแลกกันได้อยู่ อุ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยตัวนี้เหนียวจริงครับผมไม่ตายครับ เหนียวกว่าตัวสีแดงเยอะเลยครับผม เป็นอมตะหรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อเรียบร้อยครับเลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย โคตรเหนียวเลยทีนี้ก็มาอาละวาดกันต่อที่ป่าเมซอนกันบ้างดีกว่านะครับด้านหน้ามีมังกรหนึ่งตัวครับกัดไปเบาๆหนึ่งทีตายไป ลงล่างตรงนี้กันเลยครับ โอ้โหแชมเปี้ยนซาโก้ก็ยังมาอาละวาดบริเวณนี้ได้เลยเนี่ย มาเยอะจริงๆครับไม่มีวันหมดเลยครับผมกัดไปดิกัดไปดิไป เดินไล่แดกให้เรียบไป กัดไปกัดไปมาตอนนี้ต่อเลย มังกรยังไม่หมดอีกเนี่ยโอ้โห มังกรอะไรจะเยอะปานนี้โอ้โหดูด้านหน้าดิเพียบเพียบไปหมดเลยจระเข้กัดไปทีเดียวตาย รำคาญลูกหูลูกตามันเหลือเกินเนี่ยอยากจะเอาไอ้มอสตัวนี้ออกเหลือเกินนะครับมันเยอะเกินไปแล้วก็มันซ้ำซากจำเจด้วย คือถ้ามันเป็นแบบว่าสายพันธุ์อื่นนะครับผสมกันก็โอเคไงนี่มันมีแต่จระเข้เยอะเหลือเกินครับ ตัวอื่นก็แค่ปะปายเท่านั้นเอง กัดไปกัดไปกัดให้แหลกแตกให้เรียบไปตอนนี้ผมไล่กัดไปกัดมานะครับจนเหนื่อยเลยครับผมแชมเปี้ยนซาโก้ก็ยังไม่หมดครับโอ้โห มันเยอะจริงๆอ่ะ รวมทั้งแบบนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยตัวครับ คือพอฆ่าปุ๊บมันก็มาเกิดใหม่ทันทีเลยนะผมมันไม่จำเป็นต้องรอแบบว่าบัตรคิวเลยครับมันสามารถที่จะมาเกิดใหม่ได้เลยถ้าเป็นตัวอื่นปกติมันต้องรอบัตรคิวไงแต่ว่าไอ้ตัวนี้คือมันเกิดได้ครับทุกที่ทุกเวลาเลยครับผมอินโดมินัสเล็กอีกแล้วเข้ามากัดไปกัดไปซูมันกีกากอต เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อมันแล้วนะครับเนื่องจากว่าความโหดมันไม่ได้เลยครับผม มันกัดหลายทีเกินไปกว่าไดโนเสาร์จะตายไง มันต้องใช้ชื่อที่กากกว่านี้ครับชื่อของมันน่าจะเปลี่ยนเป็นเศษเหล็กมากกว่าโอ้โหเศษเหล็กน่าจะเข้ามากกว่าครับตัวนี้ เรามาเปลี่ยนชื่อของมันกันเลยดีกว่าครับจากกีก้ากอตนะครับเปลี่ยนเป็นเศษเหล็กครับผม พิมพ์แบบง่ายๆครับเศษนะแล้วก็ แอล อี เค นะครับเศษเหล็กอ่าหรือว่าใครจะอ่านเป็นว่าเซตเล็กก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผมผมจะเรียกมันว่าเศษเหล็กก็แล้วกันไปเศษเหล็กลุยต่อไป กากเกินไปครับไม่เหมาะกับชื่อกีก้ากอต หน้าตาดูดีก็จริงแต่ damage เบาเกินไปความโหดมันไม่ได้เอาละครับตอนนี้เศษเหล็กของเรานะครับก็มาถึงที่เกาะคาโน่เป็นที่เรียบร้อยเลยครับเดี๋ยวจะไล่กินให้หมดเลยนะครับผมทุกตัวครับ จัดไป ทำไมวันนี้ epic Carno เยอะเหลือเกินเนี่ยคาโน่ธรรมดาก็เยอะนะครับแต่รับรองว่าทุกตัวนะครับไปดีแน่นอน ไอตัวเมื่อกี้เป็นวัยรุ่นคาโน่นะครับจัดไปแล้วครับ จริงๆถ้าผมมองทันผมก็จะไว้ชีวิตนะครับ แต่ว่า damage มันค่อนข้างจะกว้างไง เฮ้ย damage ของเราไม่ถึง เก้าแสนนี่หว่าแค่ แปดแสนหกหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า เองนะครับสงสัยว่าผมจะจำผิดกลับไปกลับไปเดินไปอย่างเดียวเลยลุยแหลกด้านนี้อะไรนกเหรอแตกเรียบเรียบร้อยกระจุยไปครับ วันนี้ไม่มีพวก legendary เลยเหรอ จริงๆก็อยากจะเจอโดโดเล็กบอสเหมือนกันนะเนี่ย ไม่มีเลยครับ แต่เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรอยู่แว่วๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าเสียงตัวเราเองหรือเปล่า อาจจะเป็นเสียงหายใจของเราก็ได้ไม่แน่ครับ เดินหน้าต่อเดินหน้าต่อกัดไปทีเดียวตายตายสามเลยนะครับเมื่อกี้ตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าบนเกาะคาโน่นะครับมันจะมีไดโนเสาร์น้อยเหลือเกินเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการวนมารอบที่สองแล้วก็แทบจะไม่เจอตัวอะไรเลยเจอแมงป่องโอ้โหแมงป่องยกล้อครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยลงมาดูไม่ทันครับมันกลับสู่สภาวะปกติแล้วเอาเป็นว่าเราแดกมันเลยแล้วกันเรียบร้อยหนึ่งทีไป ทีนี้ก็ไปต่อกันที่เมืองหิมะกันบ้างดีกว่านะครับผมวันนี้น้อยเหลือเกินครับเกาะคาโน่ตอนนี้ที่บริเวณเกาะหิมะนะครับมี legendary นะครับฉลามนะครับมาเกยตื้นอยู่ด้วยครับผมหนึ่งตัวครับส่งเคราะห์มาหน่อยโอ้โห ลอยเลยครับไปนู่นเลยโฮมรันกระจุยไปวิ่งไปเลย หายไปกับกลีบเมฆเลยครับชัดเจนมากเพิ่งเข้าใจวันนี้นะครับว่าความหมายของคำว่าหายไปกับกลีบเมฆคืออะไร ตามภาพที่เห็นเลยเมื่อกี้ครับกัดไปกัดไปไอ้นกตัวนี้ต่อแตกไปเรียบใครอย่าขวางพี่ขวางพี่ตายสถานเดียว แต่ทำไมมารอบนี้รู้สึกว่าเพนกวินจะน้อยลงก็ไม่รู้สงสัยว่าโดนไอ้ดำนะครับพ่นไฟเผาไปรอบแรกแน่นอน เพราะว่าก่อนที่จะมาถึง part นี้เราพายดำกันมาไงถ้าใครเคยดูนั้นน่าจะจำกันได้ไอ้ดำเล่นเรียบไปเลยครับผมโอ้โหภายในพริบตา ประมาณการพ่นไฟหนึ่งทีนะครับเป็นร้อยตัวครับผมเฮ้ยหมาป่าอะไรวะเนี่ย โคตาละสวยครับตัวนี้ ลงไปดูก่อนดีกว่าเผื่อจะจับได้ สายพันธุ์อะไรเอ่ยมาให้พี่ดูหน่อยเมกาหมาป่านี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวจับเลย จับเลยดีกว่าเสียบไปเสียบไปมาเสียบเฮ้ยเดี๋ยวใช้หอกผิดครับผม มันจะตายอยู่แล้วนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอให้มันรีเลือดแป๊บหนึ่งครับ ผมก็ลืมไปว่าผมใช้หอกดำแดงอยู่นะครับ รอก่อนรอก่อน โอเคน่าจะได้แล้วมั้ง ใช้เป็นธนูนะครับคอมพาวโบ ยิงไปเรียบร้อยครับทีเดียวหลับนะครับผม ไอตัวนี้อะไรเสือ เสืออย่าเสือกเสืออย่าเสือกทีเดียวเช่นกันครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติด โอ้โหอะไรวะเนี่ยมีอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ใส่เป็น sedative ไปเลยนะครับหนึ่งถังครับผมจัดไป ตามด้วยเนื้อน่อง โอ้โหบังเอิญจริงๆครับมาเก็บเลเวลมาเจอหมาป่านะครับสายพันธุ์เมกา ตอนแรกผมก็คิดว่าสายพันธุ์เมกาหมาป่าไม่มีนะเพราะไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับผม ขึ้นรัวๆเลยนะครับ taming ปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับบวกประมาณสามร้อยเก้าสิบสี่เลเวล เรียบร้อยครับจับเมกาหมาป่าได้แล้วหนึ่งตัวโอเคสีสันโคตรสวย เฮ้ยติดเดินไม่ได้ ขึ้นมาขึ้นมามาด้านนี้เลย เดินมาเดินมาเดินมา มันโดนตัวอะไรกัดในน้ำก็ไม่รู้ครับเมื่อกี้น่าจะเป็นปลาแล้วมั้ง อันนี้คือหน้าตาชัดๆนะครับใช้ได้เลยครับผม มานี่มานี่ตามพี่มาตามพี่มา โอเคเดี๋ยวผมจะเอามันไว้ตรงนี้ก่อนก็เลยนะครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปจัดศึกมันๆท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมเล่นนี่ก็คือแมตช์แรกนะครับไจแกนโนซอรัสนะครับเลเวล ห้าหมื่น จำนวน ยี่สิบ ตัวนะครับผมโอ้โหทีเดียวตายเลยเหรอ แสดงว่า damage เราแรงใช้ได้นะครับดัมมี่มันหลอกเราแล้วกัดไปอุ้ยม้วนติ้วๆเลยทีเดียวกระจุยกระจายพับกันเลยไปแตกไปแตกไปเรียบร้อยครับ ง่ายดายเลยครับยี่สิบตัวเลเวล ห้าหมื่น ภายในพริบตานะครับผมโอ้โหเราก็ใช้ย่อยครับไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว นี่โชว์ความอลังการนิดนึงเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปตอนแมตช์ที่สองเลยดีกว่าครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์ที่สองนะครับทีเล็กเลเวลหนึ่งแสนนะครับจำนวนห้าสิบตัวครับผมโอ้โหกัดเรากระเด็นเลยเหรอวะเนี่ยกัดไปกัดไปมาเข้ามาเลยวู้กระจุยกระเด็นไปกระเด็นไปมาเข้ามาเลยโอ้ย ลอยไกลมากมายครับเหมือนกับเรามีพลังภายในกันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหกระเด็นแบบโคตรไกลอะ ตอนนี้เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือสองตัวเท่านั้นเองครับ เลือดเราแทบจะไม่ลดเลยนี่ว่าโอ้โหสบายสบายนะครับเสียเลือดมาไม่เท่าไหร่มันกัดกระเด็นอย่างเดียวนะครับแต่ไม่แรงเลย สู้กับไจแกโนซอรัสแมตช์เมื่อกี้ไม่ได้ครับ ขนาดเราโดนกัดไปนิดเดียวเมื่อกี้ผมเพิ่งมาสังเกตนะครับเสียเลือดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแมตช์เมื่อกี้ครับผมแมตช์ที่สองถือว่าสบายๆนะครับเฮ้ยอะไรลอยอะไรลอยผ่านไปอ๋อนกเหรอโอเคครับเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวไปตอนแมตช์ถัดไปเลยดีกว่าครับผมเอาละครับรู้สึกว่าแมตช์ที่ผ่านมานะครับจะไม่มีใครทำให้เราเสียเลือดได้เลยนะครับผมก็เลยได้อัญเชิญนะครับสไปโนเลเวลหนึ่งล้านมาจำนวนสิบตัวนะครับผมมาดูกันว่ามันจะกัดเราเข้าหรือเปล่าครับกัดไปมาเข้ามาเลยเพื่อน มาลองกัดพี่ดู ไม่เท่าไหร่ครับได้อยู่ชิวๆอยู่กัดไปสู้มันกัดไปเซเล็กสู้มัน กัดรัวๆไปกัดรัวๆไป โอ้พลังป้องกันเราดีแบบสุดๆเลยนะครับ มันแทบจะกัดเราไม่เสียเลือดเลยเนี่ย ตอนนี้เลือดเพิ่งลงมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับผม เราจะฆ่ามันได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่มันก็เริ่มจะมีเลือดออกกันมาแล้วนะครับผมบางตัววิ่งหนีไปเลยครับกัดไปกัดไปเดินหน้าไล่ตอนมันไปอย่าให้มันหนีเข้ามาเลยเข้ามาเลย ตอนนี้รู้สึกว่าจะอยู่ด้านหน้าเราประมาณสี่ตัวนะครับที่ไม่หนีอ๋อแค่สามตัวนี่ว่าเดินไปเดินไปกัดไปมันหนีไปเติมเลือดนะครับแล้วก็กลับมาใหม่ครับผม มาเลยมาเลย เราไม่มีหนีอยู่แล้วพวกมึงอย่าหนีดิอย่าหนีสิวะกัดไปกัดไป เลือดเราตอนนี้ลงมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตายไปหนึ่งตัวครับผมเดเวลหนึ่งล้านตายไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยตายไปสามตัวแล้วมั้งโอเคกัดไปกัดไปขี้เกียจนับแล้วครับนับกันเอาเองแล้วกัน <laughs> โอ้โหผมงงไงมันมามากเกินกัดรูโลไปกัดรูโลไปเรียบร้อยครับ เหลือตัวสุดท้ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันน้องหมุนตัวแป๊บ ตีแดกไปแดกไปเรียบร้อยมึงตายแน่นอน อีกนิดเดียวเท่านั้นกระจุยไปครับสไปโนเลเวลหนึ่งล้านจำนวนสิบตัวนะครับไม่สามารถต้านทานเราได้ครับผม ชนะมาได้แบบไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับงั้นเอาเป็นว่าไงเดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์สุดท้ายเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับผมและนี่ก็คือแมตช์สุดท้ายนะครับอัลฟากิก้านะครับปะทะกับไบโอนิคกีก้านะครับผมมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับอัลฟากิก้าตัวนี้เลเวลหนึ่งแสนเลยนะครับ โอ้โหกัดโคตรแรงครับเลือดเราเสียหายมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม จะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่าสู้มันเซเล็กอย่าไปยอมแพ้มันกัดไปกัดไปไหวหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเราจะตายก่อนนะครับเลือดเราตอนนี้ต่ำกว่าครึ่งเลยนะครับผมสู้มันสู้มันแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับโอ้โห ชนะมาได้แบบโคตรจะหวุดหวิดอะเกือบตายเลยมั้งเนี่ย เลือดจากสิบล้านนะครับลดลงมาเหลือแค่เท่าไหร่เนี่ยสองล้านหกแสนนะครับใช่เปล่า ลดลงมาเหลือแค่สองล้านหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกเท่านั้นเองครับ เรียกได้ว่าชนะมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดมากๆครับตัวนี้โอ้โหสุดยอดเลยครับ ไม่คิดเลยว่ามันจะมีพลังป้องกันที่สูงขนาดนี้นะครับผมโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ